ผมอีกแล้วนะครับ มาริโอวันนี้ผมจะมา cast เกมนี้คือมัน Story นะฮะ เสียงดังเกินไปไหมเนี่ย โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาลุยกันเลย ขึ้นอย่างเลย โหมด hard โหมด hell เลยนะฮะโหมดน่ะ น่ะ กดอะไรไม่ได้ ผมจะต่อยโทรศัพท์เย้ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ผมต้องออกแล้วเข้าใหม่ใช่ไหมเนี่ย เววัด โอเคนะฮะ คือเมื่อความเริ่มตอนที่แล้วนะฮะผมติดอยู่ตรงนี้นะฮะผมไปไหนไม่ได้ ผมจะต้องมาเล่นให้ผ่านให้ได้เลยนะฮะท่านผู้ชมผมจะเล่นให้ผ่าน ในเมื่อที่เรานั้นคือเทพนะฮะเราจะไม่ยอมแพ้นะ เออ นี่ เอาเลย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 เอาอย่าทำลุงดิ นี่ถูกเวลาถูกเวลา ลดเลือดลดเลือดไม่ให้ลุงโดนโจมตี เห็นนะฮะท่านผู้ชมเออ ไอเราต้องปกป้องลุงลุง อย่าทำลุงโอ้ พูดจะไม่ทันขาดคำเลยจะทำลุงแล้ว อย่าทำลุงอีกนะ ทำลุงทำลุงนะทำลุง โอเคนะฮะผมว่านี่จะเป็นเรื่องยากนะฮะเพราะเขาทำลุงนะฮะลุง ลุงไม่ค่อยบล็อกเท่าไหร่นะอันนี้ไงบล็อกแล้ว เอ้ย ลุงเอาเลยเอาจริงสิ อันนี้อาจจะบังคับช้าหน่อยฮะแหลกนะฮะ ทำไมแหลกเลย เฮ้นะเฮ้นะไอ้แม่งอย่ามาทำลุงอย่ามาทำ โกรธเต็มที่เลยนะ อย่ามาทำลุงฉัน รู้ไหมว่าลุงของฉันเป็นคนดีแค่ไหนโอเคนะครับผมรู้แล้ว ถ้าเราอยากจะเล่นได้ผ่านนี่นะฮะไปเอาดาวกันนะฮะ อ่ะ เว้ยวัด อ่า ตู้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 มันคืออะไร เฮ้ย สู้ ว่า เฮ้ยโอ้ เกล้าเก่ง What is this? โอ เคนะผมต้องดูลุงสู้นะว่าลุงจะสู้ไหวไหมลุง ลุงเอาเลยลุงนั่นแหละ สู้มัน ลุง ลุงลุง ลุงลุงสู้มันไม่ได้ไม่ลุงลุง นั่นแหละลุง นั่นแหละลุงโอเคนะฮะผมได้ดาบแลมาแล้วนะฮะ โอ้ยลุงเปลี่ยนเป็นดาบอย่างนี้เลย ง่ายขึ้นเลยฮะ ฮะโอเค
Come on, come on!
Thank you, everyone.
Go, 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 go! What the f- Huh?
เอาเลยลุง ลุงจัดการเลย เฮ้ยอุ้ยไป นี่นี่ เอาไม่ฟันทีเดียวเลย ให้มันไม่ฟันทีเดียวเลย เอ้ยอย่าทำลุงอย่าทำลุง แต่ก็ยังเป็นเล่มเดิม อืม เอ้ยลุงโอ้ นั่นแหละลุง และลุงเก่งขึ้นเลยมาใช้ดาบนี้ลุงลุงลุงดูเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวผมช่วย ถูเวลาไว้ให้ลุง ให้ skill กับตัวเอง นี้ก็ได้แหละแล้วผมก็จะตายนะฮะพลังหมด ระเออลุงอย่า โอเคนั่นแหละลุง ผมพอเชื่อเอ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 อ ทำลุงอย่า ครับ โอเคนะฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ ผมกำลัง จะ